นี่นะคะ บรรยากาศ
เห็นไหมล่ะ
ฮอดแล้วค่ะภูฝอยลม ปูย่าพาเพลิน เราจะขึ้นไปภูฝอยลมกันค่ะเห็นไหมคะ ไปเลยค่ะตามเราไปนะคะ ทางก่อนขึ้นภูฝอยลมจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งเป็นรีสอร์ทค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชิมนะดูบรรยากาศค่ะมองเห็นภูเขาไหมคะ ภูนั่นแหละค่ะเราเรียกว่าภูฝอยลมค่ะเคียงดอยฝอยลมรีสอร์ทค่ะ เป็นร้านที่เรามาภูฝอยลมทุกครั้งเราก็จะพามา ชิมกาแฟที่ร้านนี้ค่ะบรรยากาศ ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ โอเคไปมุมโน้นค่ะปู่ปะ โอ้ทำไมนี่ปู่ ทำไม โต๊ะนี้กันค่ะ น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ ยำอะไรคะปู่
ยำถั่วพู
ยำถั่วพูนะคะ
ถั่วพู
ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะกุ้งตัวใหญ่ดูบรรยากาศสวยมากเลย มาค่ะตอนนี้เราจะขึ้นภูฝอยลมแล้วนะคะเราจะพาแวะน้ำตกธารงามกันนะคะจะถึงทางแยกไปน้ำตกธารงามค่ะ ตรงนี้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ น้ำตก ทางไปน้ำตกนะคะนี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะมีลานจอดรถ นี่ค่ะไปดูน้ำตกธารงามกันค่ะ
เหล็ก
สวยอ่ะ
ไออลูมิเนียม
ดูทางเดินลงธรรมชาติไหม
ในรถมี ในรถมี
ตามปู่ค่ะ มาค่ะมา เราจะพาไปดูน้ำตกธารงามกันนะคะ ถามแล้วเห็นเด็กๆบอกว่าน้ำเยอะมาก มีสะพานให้ข้ามด้วยนะคะ
เล่นไหมล่ะ
อะ
พี่แทบจะเล่นไหม
อยากเล่น
<laughs> ไป น้ำเยอะอยู่นะ เอาอยู่ตรงนี้
สวยอ่ะ สวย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  สวยค่ะ โอ้โห สวยมากเลยปู นะฮะ เดี๋ยว โอเคสวยมากเลย โอเคสวยมาก ปูมาถ่ายโอ้น้ำตกสวยมากเลยสวยไหมคะปู เป็นไงคะสดชื่นไหม โอ้โหดูสิคะ น้ำตกอยู่ข้างบนก็มีนะคะขึ้นไปอีกได้ค่ะ ขึ้นไปทางโน้นใช่ไหมคะปู่นี่ทางนี้ค่ะ คนก็มาเยอะนะคะ เป็นธารน้ำค่ะ เขาถึงเรียกว่าน้ำตกธารงามใช่ไหมปู่
อืม
ธารน้ำลงไปเป็นธารหินค่ะบนภูเขาคือภูฝอยลมนะคะเฮเลปู เราจะลงไปดูน้ำตกกันตรงนี้นะคะ โอ้ตรงนี้เด็กๆเล่นได้ค่ะ ไม่ลึก <laughs> ขึ้นมา โอ้นนค่ะทาง ขึ้นไปบน ภูฝอยลมไปชมสวนดอกไม้แปลงดอกไม้แล้วก็วิวทิวทัศน์กันค่ะ ตามปู่ไปเลยค่ะ ปู่ต้นอะไรนี่ปู่ ตะแบกนะคะสูงมากเลยค่ะ ดูค่ะต้นตะแบก ที่น้ำตกธารงามนะคะ เลยบันไดนี้ก็เป็นร้านซุ้มอาหารแล้วค่ะ นี่ค่ะขึ้นภูฝอยลมค่ะใช้เกียร์ต่ำนะคะ ดูค่ะดูถนนสวยมากเลยค่ะเรามาถึงภูฝอยลมแล้วนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอ้โห นี่ ตัวใหญ่มากเลย เหมือนต่างประเทศเลยเหรอคะ โอ้โห โอ้โหค่ะ ปู่คะไม่ต้องไปถึงชัยภูมิก็ได้นะดูดอกกระเจียวค่ะปู่ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้ สวยมากเลยค่ะ
นู่น
เหมือนฮอลแลนด์เลย <laughs> ไปค่ะพาไปชมสวนดอกไม้นะคะ นี่ จุดนี้ก็สวยค่ะ นี่คือบรรยากาศของภูฝอยลมนะคะ ที่เราพามาชมกันค่ะ ความงามของ ไม้ดอกไม้ประดับของภูฝอยลมค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยปู่ นี่ค่ะ มองไปค่ะเราจะพาลงไป ดูดอกกระเจียวกันนะคะสวยมากเลยค่ะ อยู่ด้านล่างนั้นค่ะมาค่ะปู่ วันนี้เราอยู่ที่ภูฝอยลมค่ะ เป็นไงคะธรรมชาติชอบไหม
อากาศดีจ้ะ
สวยไหม
สวย
โอ้สวยด้วย จากอุดรธานีแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ เดินทางมานะคะจุดแรกที่เราแวะวันนี้ก็คือร้านกาแฟ แล้วก็ไปที่น้ำตกธารงามนะคะ มาวันเดียวได้3ที่ค่ะแล้วก็มาที่นี่ค่ะภูฝอยลมอุดรธานีค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะจะพาไปชมเห็นไหมคะลานดอกไม้สวยมากเลยค่ะเชิญ อย่าลืมนะคะ ชอบเราอยากไปเที่ยวกับเรานะคะอย่าลืมให้กำลังใจกันนะคะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เราด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ ร้านดอกกระเจียวกันค่ะ เขาบอกว่าไม่ต้องไปถึงชัยภูมินะคะนี่ก็สวยค่ะเห็นไหมคะปูสวยไหมคะ ปูเป็นไงดอกกระเจียวปูสวยไหมคะสวยมาก
สวย เย็นสบาย
เย็นสบายด้วยเหรอคะโอ้ย ดูดูดู ปูคะถ่ายดอกกระเจียว
โอ้นะ
สวยสวยไม่ต้องไปชัยภูมิเลย
<laughs>
นะคะ
ปลูกไว้
สวยสวยสวย สวยค่ะเขาปลูกให้เราดู ดูปลูกสวยมากเลยค่ะ
ฝนตกแรงละ
สวยมาก มาค่ะมา นี่ค่ะ โอ้โหมันสวยมากเลยปู่ นี่ สวย แบบนี้
ไม่เห็นตั้ง คนตั้ง นั่งตรงนี้นะ
ตรงไหนคะ ปูคะถ่ายให้ย่าหน่อยค่ะปู สวยมากเลยค่ะ โอ้
ไปนั่งตรงนั้น
เนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยค่ะปู สวยมาก
นั่งตรงนี้
เดี๋ยวนะคะสวยมากเลยค่ะ ว้าว ว้าวเห็นดุมหล่อด้วยสวยมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ ที่ภูฝอยลมอุดรธานีค่ะ ดอกสีชมพูค่ะดอกกระเจียว ดอกกระเจียวก็จะทนหน่อยใช่ไหมปู่
ไม่ได้ภูไฟลม ได้ไหม
ไหนคะ ได้ไหม
ได้ที่ยืนนะ
ภูไฟลมเหรอคะ
เดี๋ยวเขาจะยืนให้ดูก่อน
ค่ะ ปูดืนการ หนึ่งสอง นะคะปู หนึ่งสอง โอ้สุดยอดเลยปู ฮอดแล้วค่ะภูฝอยลม อุดรธานีค่ะ ค่ะ โอ้ท้องฟ้าก็สวยค่ะ ปูนี้ไปแล้ว สวยมากเลยค่ะ วันนี้คนไม่เยอะเพราะฝนจะตกคนก็เลยไม่ค่อยมา มาเที่ยวกันนะคะสวยมากเลยค่ะ เจริญหูเจริญตาได้อากาศบริสุทธิ์ด้วยค่ะสดชื่น ฟอกปอดแล้วค่ะแหล่งท่องเที่ยวใกล้เมืองอุดรธานีค่ะ ขับรถมาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ